ปัจจุบันก็ทำงานเกี่ยวกับ online marketing นะครับ ก็ทำงานบางทีเนี่ยก็คือทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นเย็นถึงกลางคืนเลยนะครับ
ปัจจุบันก็ใช้สายตาเยอะมากเพราะว่ามันต้องทำผมเปิดร้านทำผมให้ลูกค้ามันต้องเพ่งสายตามันต้องเพ่งตามก็เลยเลยต้องแห้งมาก
จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเวลาเรามองไปบนท้องฟ้าเนี่ย เอ๊ะทำไม เรามองเห็นหยากไย่ลอยเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ
ก่อนกินก็จะมีอาการตาฝ้าฟาง มันมีอาการอ่ะมีอาการเหมือนเหมือนมีหยากไย่ในตาเยอะแล้วก็เหมือนเหมือนฝ้ามันเป็นฝ้ามันฝ้ามองไม่ค่อยไม่ค่อยชัดจะเป็นมาจากที่เรา ใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์มาหลายปีมากแล้ว ห้าหก ปีแล้วค่ะกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายเพราะว่าเกี่ยวกับดวงตาเรานี่ก็มันก็บอบบางเราก็ไม่กล้าทาน
เขาบอกว่าเจอแสงเยอะๆเนี่ยแล้วพออายุมากๆตาจะบอดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้องรีบดูแลดวงตาเราแล้วนะครับ ก็เลยไปค้นหานะครับว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถทำให้ตาเราเสื่อมช้าลง หรือว่าทำให้ตาเราเนี่ยสามารถใช้งานได้นานขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมมากๆ แล้วก็ สารสกัดเนี่ยนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลย
แต่พอดีลูกแนะนำบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สารสกัดมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เลยลองดูค่ะที่มันเห็นผลก็คือจริงๆแล้วนะสองวันแรกที่เรากินเข้าไปนะคือเห็นผลแล้วตามันจะเริ่มใสขึ้นเริ่มสว่างขึ้นเห็นได้ชัดเลยแต่พอก็ทานมาเรื่อยๆตอนนี้ทานมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะทานไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือเหมือนตาเรามันมีน้ำมันฉ่ำค่ะมันฉ่ำมองเข้าไปแล้วมองมองเวลามองออกมานี่มันจะใสตามจะใสมากมันจะไม่แห้ง
นะครับ แล้วก็เลยลองมากินดูครับ ดูว่ามันมันจะดีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออตามันตามันไม่แห้งเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้น แล้วก็สามารถใช้ใช้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเราขับรถตอนเย็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีการมองเห็นที่ชัดขึ้นนะครับ เวลามีรถสวน เวลามีคนเดินผ่านอะไรเนี่ย ก็รู้สึกว่ามองได้ดีขึ้นนะครับ